อ่า สวัสดีครับ Merry Christmas นะครับ วันนี้ฉลองคริสต์มาส อ่า แล้ววันนี้เรามาดู Ferrari California California ไม่ใช่นะมันช็อกโกแลต California T T นี่ก็คือเทอร์โบนะครับ อ๋อ ขอบคุณครับพี่กิ๊ก อ่า California T ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Minor Change ของตัว California นี่กุญแจเป็นอย่างนี้ กุญแจเฉยเฉย แต่ก็อย่างว่านะ แน่นอนอ่ะ อ่ะ นะครับ ชื่อรุ่นเนี่ย เราดูก็รู้ละว่าเขาทำมาขายใครขายใครที่ไหนนะครับ ก็คือขายตลาดเนี่ย ก็คือในแคลิฟอร์เนียเนี่ยแหละเลย แอล เอ ฮอลลีวูดนะครับ ทีนี้ตัวเนี้ยเนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาเขาเห็นเฮ้ย อ่า นี่เราดูนี้ปุ๊บ ส่วนใหญ่มาเนี่ยมันจะติดตรามาอยู่แล้ว มันจะเป็นแบบว่า ออปชั่นที่ต้องมี ถ้าไม่มีนี่ไม่ได้ มูลค่าเสียหายทันที อ่ะ มันก็คือเริ่มจากว่าเขาเห็นพวก Porsche ใช่ไหม เขาก็ทำพวก Boxster ออกมาขาย ตอนแรก Porsche มันมีแต่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม เขาก็ทำรุ่นเล็กออกมาขาย เห็นว่า เอ้ย ก็ขายดีเว้ย แล้วก็ตอนหลังก็ทำพวก Cayenne ออกมาขาย แต่ว่า Ferrari เขาก็ยังไม่ยอมทำ เอส ยู วี อันนี้เราจะเป็นการรีวิวเพื่อการขายนะครับ อ่า อ่ะ ต่อ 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 นะ เราก็จะดูภายนอกนะครับ เสร็จเราก็จะไปดูภายในเบาะเบอะเป็นยังไง คันนี้เนี่ย แรปสติกเกอร์ใส่มาตั้งแต่โรงงานเลย โอ้ย เป็นโลหะเว้ย ปี สองพันสิบห้า โอ้โห แรปไปอย่างยาว เหลืองเนี่ย เป็นเกงในนี่ก็เหลืองอะนะ อ่า ตัวนี้เขาทำมาให้เป็นรถใช้ daily use มันจะมีตัว ตัว แคลิฟอร์เนีย ปี สองพันแปด นะครับ เครื่องจะเป็นเครื่อง เครื่อง เอ็น เอ ก็คือ เครื่องสันดาปภายใน อ่า ไม่ใช่เครื่องเทอร์โบ แล้วก็จะเป็น พอถึงประมาณปี สองพันสิบสี่ นะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัว แคลิฟอร์เนีย T ครับ T นี่ก็ย่อมาจากเทอร์โบ นะ ก็จะเป็น เอ่อ เทอร์โบตัวแรกด้วย แล้วก็เป็นหัวฉีดฉีดตรง ตัวแรกของ Ferrari อ่ะ มาดูภายนอกรอบหลังเนี่ย เปิดไว้แล้วดี ดีนะ เพราะว่าเราจะได้เห็นคราบเห็นอะไรพวกนี้ อันนี้ดีมาก เพราะว่าเขาติดสติกเกอร์ใสมาละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปถึงก็ผมแนะนำให้ลอกออกเลย ลอกออกเสร็จปุ๊บ ขัดเคลือบเก็บลงเคลือบแก้ว แล้วก็คุมจอดไว้ที่บ้าน <laughs> ไม่ใช่ เขาทำไว้ให้ใช้ daily use เว้ย รุ่นนี้ จัดว่าเป็น Ferrari รุ่นที่จุกจุกจิกน้อยรุ่นหนึ่งเลยนะครับ อ่าเรามาดูดิขอบคิ้วมันเป็นยังไงสำหรับเศรษฐีบอสที่อยู่ต่างจังหวัด จะได้ดูแล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ครับ สนใจให้ Delivery ส่งฟรีถึงหน้าบ้านจัดให้ได้หมด มีตังค์อ่ะคุยได้หมดนะครับที่น่ะเจ้าของก็คุยง่ายมีตังค์อ่ะนะคนไม่มีตังค์ไม่ต้องมาคุยนะเสียเวลา ไม่ใช่เห็นไหมโคตรเนียนอ่ะเฮ้ยคันนี้แนวประตูเนียนมากเลยนะแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะตัวตัวเนี้ยใช้มาไม่เข้าร่วมหลักแสนก็เห็นมีมาเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าจุกจิกน้อย เครื่องเกียร์ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ถ้าจะมีปัญหาเซ็นเซอร์ ท่อ โอ้โห ที่นี่เขาแบบ ผู้รับเหมาออกแบบนี่ไม่เคย ไม่เคย live stream ออนไลน์นะ อันนี้นะครับ อ่า ดูภายนอก ดูภายนอก อื้อหือกูแบบดูเพลินชอบอะคันเนี้ยอืมอืมเออ แล้วที่ฮาก็คือว่าไฟเบรกอะ ไฟเบรกมันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เวลาเบรกมันจะอยู่ตรงนี้แทนครับ เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าเวลาเขาเปิดประทุนอ่า เวลาเขาเปิดประทุนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะขยับได้ เพราะฉะนั้นตามกฎหมายของอเมริกาเขาเนี่ยนะ เขาก็ต้องยึดกฎหมายอเมริกาเป็นหลักดิ เพราะเขาขายที่แคลิฟอร์เนียถูกไหมนะครับ ตามกฎหมายอเมริกาเขาแล้วเนี่ย เอ่อ ส่วนของรถยนต์ที่ที่ขยับหรือว่าเคลื่อนไหวได้เนี่ย เขาจะไม่ให้ติดตั้งไฟเบรกไว้ตรงนั้นนะครับ เขาก็เลยต้องย้ายไฟเบรกมาไว้ตรงด้านล่าง ผมว่าอันเนี้ยตามันสวยกว่าตัว Portofino นะนะครับ อ่ะก็คือเป็น Ferrari ที่เขาทำราคาให้มันลงมา จับต้องได้ง่ายขึ้น ขับง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีทักษะในการขับซุปเปอร์คาร์ก็ขับได้ ทำมาให้ใช้เป็น Daily Use เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความสุนทรียะมากกว่าพวกป๊อตแน่นอน ขับป๊อตเนี่ยแม่งอาจจะกระด้างกว่านี้แน่นอน โอเค ภายนอกไม่ไม่มีอะไรเนาะอืมเจ้าเจ้าของเหมือนซื้อมาแบบจอดอะ <laughs> ไอ้เหี้ยก็ตั้งแบบตั้งปี สองพันสิบห้า วิ่งไป สามหมื่น กิโล ซื้อมาจอดนอนดูแค่นั้นละมีความสุขละนะครับ ได้ไปเนี่ย ผมแนะนำให้ลอกสติกเกอร์ออก แล้วจับขัดสีฉวีวรรณ ลงเคลือบแก้ว จบเลย ข้างนอกไม่ไม่มีอะไร ขอบคิ้วยางก็เห็นไหม ไม่มีการเคยโดนงัดอะไรเลย นะแนวประตูเนี่ยเออ เรียบไหม เนี่ยใช้ไฟเงี้ยมันแบบเฟรมมันเหลื่อมกัน นะครับวันนี้เราอยู่ที่ต้นมอเตอร์นะครับ ต้นมอเตอร์ บรรดาบอสทั้งหลายสนใจก็มา ส่งฟรีถึงหน้าบ้านแต่ไม่มีเก็บตังค์ปลายทางนะ อ่า อืมจานเบรก ขนาดไม่เท่าไอ้นั่นน่ะ กระทะไอ้ราดหน้า อ๋อสิบเก้าไหนดูดิ ไมล์สามหมื่นเบรกกินไปเท่าไหร่วะ เออสมเหตุสมผล ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เออดีอย่างเงี้ยเขาไม่เอาไปปัดพร่ำเพรื่อนะพวกเนี้ยเขาให้ลูกค้าตัดสินใจเอาเดี๋ยวมันก็ต้องโดน อืมเห็นไหม เนี่ยเอาไปเหมือนคุณได้รถใหม่เปิดซิงไว้ อืม อันนี้ก็อุ้ยเข้ายังไม่ทะลุชั้นพลาสติกเลยอันเนี้ย สบาย คือไร้ริ้วรอยนะอันเนี้ยไฟหน้ามีสติกเกอร์ว่ะมี แม่งจับแกะให้หมด แล้วพวกเนี้ยผมมั่นใจว่าเป็นสติกเกอร์แพงเพราะฉะนั้นเนี่ย wrap แล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับ มาแล้ว ดูดิมีรอยหนูดงหนูแดกอะไรบ้างไหม ไม่มีไม่มี อันนี้ก็ไม่ได้ สมมติถ้าคุณแบบดูแล้วนะ เฮ้ย มันเป็นอะไรเพราะว่าอย่างงี้คุณก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อืม อืมเหมือนกันไหม อ่าเหมือนกันก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรมาก นะสรุปก็คือพอพอฝั่งนั้น ขาดแล้วก็มาฉีกฝั่งนี้ให้ขาดบ้างไม่ใช่ นะครับแล้วก็มาดูเนี่ยดูตอนเปิดประทุนอย่างเงี้ยถูกแล้ว เราจะได้เห็นอะไรพวกนี้ต่างๆว่าเป็นยังไงสมบูรณ์ดีไหม บางทีปิดไว้นานสีตรงนี้มันก็นั่นเหมือนกันแต่คันเนี้ย เขาแรปสติกเกอร์ ใส่ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนแบบของใหม่ถอดด้ามอะนะคือเขารักษามาไว้ให้เจ้าของคนต่อไป <chuckles> เออคิดซะอย่างงี้ อ่ะทีนี้ตัวนี้เวลาไปซื้อจะดูอะไรบ้าง อืม อ่ะอย่างแรกก็ดูสถานที่ก่อนน่าเชื่อถือไหมนะครับ อ่า ดูผมว่ามันจะมีปัญหากันในเรื่องเซ็นเซอร์นะพวกเซ็นเซอร์อะไรทั้งหลายแหล่ท่อแต่ว่าระยะทางแค่สามหมื่นเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก เจ็ดหมื่นอัพนู่นน่ะ อืมที่เปิดนี้ยังดูดีกว่าไอ้แบบ ที่มันเป็นสะดือจุ่มๆนะอ่าเปิดดูข้างในปึ๊บ แค่นี้เอง ของจริงมันจะเป็นแดงที่เข้มกว่านี้ อ่า อันนี้มันจะแดงสดกว่าของจริงนะครับ ดูซิดูซิอืมอ่านี่อืมที่เก็บโจ๋อะไม่ใช่แต่แม่งที่เปิดประตูไงครับอืมมันก็แน่นหนาดีนะมันมันเหมือนพลาสติกหุ่นจีบันอะแม่งเก่าไปพลาสติกหุ่นจีบันมันจะเหมือนพลาสติกแบบของเล่นไปหน่อยอะนะแต่ก็ยังดีกว่าของ บี เอ็ม ที่แบบแม่งเหนียวเลยอะอันนี้อะไรวะอ๋ออันนี้พับกระจกอ่าจกซ้ายอ่าไม่ต้องยุ่งจกขวาแล้วก็พับก็คือหมุนหมุนลงมาตรงนี้แค่นั้นเองเปิดท้ายอันนี้อะไรวะอ่าเปิดฝาถังเพลินเว้ยเพลินเว้ยนะครับที่นั่งข้างหลังก็นะวางกระเป๋าได้แล้วก็วางลูกนิมิตได้สำหรับคนไปทำไปงานบุญไปอะไรเงี้ยกุมารทองนั่งได้เว้ยเออได้ได้จริงๆอะผมว่าเขาเอาไว้แบบเผื่อเด็กเล็กมากกว่าอืมใช่เอาไว้ให้กุมารทองนั่งสรุปแล้วเนี่ยนะเลี้ยงสองตัวกันรักยมนั่งคนละฝั่งดูดิเบาะมันตึงอยู่แล้วครับเพราะมันไม่มีใครนั่งหรอกอย่างมากก็วางกล่องทิชชู่เออแบบนี้มันก็คลาสสิกดีนะเว้ยไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากสีขาวเบาะแดงไม่มีขาดนะมีแค่แบบข่วนๆเฮียเบาะถือว่าตึงมากเจ้าของไม่ใช่คนตัวอ้วนนะหันได้ให้เออนี่รถตั้งสิบล้านต้องส่องกันละเอียดเว้ยนะครับไม่ต้องมาดูด้วยตัวเองเนี่ยผมมาดูให้แล้วเอ้ยล้างมือแล้วนะล้างมือทุกครั้งเนี่ยเสมือนเป็นร่างทรงนี่ launch control แค่มีรีโมทแอร์ด้วยไม่ใช่อ๋อรีโมทเครื่องเสียงทำมาแล้วเว้ยโอเคโอเคเพราะว่าเครื่องเสียงเดิมไม่กากมากอือฮึเกียร์ถอยออโต้กระโดดออกตัวอ่ากระจกอ๋อเหรอเปิดอ๋อนี่นี่นี่ปุ่มปุ่มล็อกมันอยู่ตรงนี้ นะ เฮ้ยผมว่าอันเนี้ยมันดีกว่าแคลิฟอร์เนียตัวแรกนะ เพราะว่ามันมันดูทันสมัยกว่า เห็นได้ชัดอะ แคลิฟอร์เนียตัวแรกแม่งแบบดูแบบ เออแม่งแอบดูเก่าบอกไม่ถูกว่ะ ไปไปไงอ๋อ อ๋อกูก็เฉยหันด้วยอืม อ๋อเปิดอย่างนี้โอเคโอเค โอ้ย นะครับ อ้าวที่วางน้ำอันเดียว เหรอ อืมคนนั่งก็ถือไปให้ผมว่ามันต้องแอบมีที่วางน้ำเว้ย อ่าดูนะตรงนี้นะหันดิเฮ้ยเออ ขับง่ายเว้ย สมมติคุณอยากขับ คูเป้ใช้ Daily Use อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คือมีตังค์นะคนมีตังค์แต่ว่า ไม่อยากขับ C Coupe อะไรพวกเนี้ยที่มันประกอบในประเทศอะไรเงี้ยเบนซ์ประกอบไทย อยากได้อะไรที่มันแน่นๆหน่อยหรูหราหน่อย คือตังค์เหลืออืม ไปเดี๋ยวนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไม่อยากขับป๊อตเพราะป๊อตแม่งเกลื่อน ก็ใช้รุ่นนี้ไปไม่ได้จุกจิกอะไรมาก นี่อันนี้เว้ยนี่วัดรอบเป็นสีแดงด้วยพวกนี้เป็นเป็นออปชั่นหมดนะครับ อ่าเราจะเห็นว่ามันจะมี R ใช่ไหมครับ แล้วก็ออโต้แล้วก็ Launch อ้าวแล้วเวลาจะจอดทำไง อ่าเวลาจะจอดแล้วก็ ตบ paddle shift สองข้างพร้อมกันมันก็จะปลดมาเป็นเกียร์ว่าง มาปลดมาเป็นเกียร์ว่างเสร็จปุ๊บ เพราะฉะนั้นรถจะไหลนะคุณก็ต้องดึงเบรกมือด้วยปุ๊บแค่นั้นเอง อ่ะ อ่ะเปิดแม่งหมด เปิดได้วะกูกดแล้วนะเว้ย มันควรจะอยู่อย่างนี้วะ แต่มันตุ่มลงไปแล้วนะอ่าเจอแล้วหนึ่งไอ้สัตว์เอากูงานเข้า อ๋อแต่เบาะอุ่นตูดด้วยเบาะอุ่นตูด อ่าเฮ้ยแต่เบาะเขาเนียนจริงว่ะคันเนี้ย สีของจริงจะเข้มกว่านี้นะครับ จะแบบว่าออกโทนแบบยังไงวะ เออเนี่ยมันจะออกโทนแบบอะไรอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยนะ เฮ้ยแต่เบาะโคตรตึง นะแผงประตูมีแค่ตรงนี้ เอากีวีขัดรองเท้าสีดำ <laughs> จึ๊บจบเลย อืม ไหนดูดิ เฮ้ยแน่นอนว่ะ อือ นี่เห็นไหมแบตเตอรี่ tender อยู่นี่ เดี๋ยวตรงนี้จิ้มได้เลย อืม เฮ้ยมึงอย่าตกลงมางับหัวกูนะมึง เอ้ยเอ้ย อ่ะ ตัวนี้เวลาพับหลังคาก็จะยกแปลกๆหน่อย อ่ะก็ต้องมาลองลองเปิดดูให้มันว่าเออมันใช้งานได้ซึ่งส่วนใหญ่แม่งใช้งานได้หมดอยู่แล้ว ข้างหลังนี่ก็ นะ อืม เนี่ยมีที่เหลือแค่เนี้ย อ่าแล้วก็อย่าทะลึ่งเอาของไปวางข้างบนนะครับ อ๋อเขาทำเครื่องเสียงมาแล้วนะกูว่าทำไมมันดูแปลกๆอ๋อ แหมพวกนี้มันไม่แสดงว่าเครื่องเสียงมันต้องไม่ไหวจริงๆนะเขาถึงได้ทำเนี่ย คู่มืออยู่ตรงนี้ อ่าดูนี้อะไรอะไรครบไหม อ่า อันนี้ลากจูง อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือเอาไว้ปลดล็อก อ่าปลดเขาเรียกว่าอะไรปลดไอ้ ปลดเบรกมืออะนะครับปลดเบรกมือแมนนวลซึ่งแม่งจะอยู่ข้างใน นะต้องเอานี้ออกมา พอเอานี้มาปุ๊บมันจะมีช่องอยู่ข้างนั้นแหย่งเข้าไป เพราะเกียร์มันจะอยู่ตรงนั้น ไม่มีอะไรมากเอาจริงๆนะเว้ยตัวเนี้ย แบบ ซื้อน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนถ่ายเองยังได้แล้วเลยชั่วโมงเนี้ย เออถ้าคุณกลัวว่าแบบ เดี๋ยวไม่มีแบบจะขายต่อแล้วจะแบบนั่นหรือเปล่าคุณก็ถ่ายไว้ตอนที่คุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะนะเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะ สวยสวยสวย ใช้เป็น daily use สรุปตอนกูปิดโป๊ะแม่งกระจกแตกไอ้เหี้ย จบเลยครับ เห็นไหมเวลาเรายกอะครับตัวนี้มันจะเคลื่อนไปด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตรงนี้มันเคลื่อนไปด้วยมันจะบังทัศนวิสัยด้านหลังใช่ไหมครับ มันก็เลยพูดง่ายๆคือถ้าจะยก พับ เก็บหรือเปิดหลังคาเนี่ยรถจะต้องหยุดนิ่งอ่ารถจะขยับไม่ได้เลยนะ ห้ามขยับรถ ฝนตกแล้วมึงเอ้ยกลางคันนี่สวยอะ ลองนึกถึงดิขับๆอยู่ฝนแม่งเทมาอย่างงี้นะ เราต้องจอด แปะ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 เพื่อที่พับเก็บหลังคามึง เปียกง่ามตูดนะครับ นะ ดูค่อยส่องเบาะแม่งเลย อันนี้รีวิวเพื่อการขายนะครับ ซื้อกับผมเนี่ย ผมมีของแถมให้ เพราะผม collab กับ ดี ไอ วาย Watch Club นะครับ แถมนาฬิกา ดี ไอ วาย ให้คุณไปประกอบเอง ไม่ยากไม่ยากนะครับ ออกแบบดีไซน์ตามรถแต่ละรุ่นของคันนั้นๆ มาพร้อมกับอุปกรณ์ Watch เขาเรียก Watchmaker Kit Set เป็นอุปกรณ์ที่คุณแบบ ให้พร้อมให้คุณแบบประกอบได้เรียบร้อยเลยนะ มีสำรองให้ด้วย เข็มนาฬิกงนาฬิกาเผื่อทำหักก็มีมาให้ครบหมดนะครับ แล้วก็แถมบัตรอาบน้ำ สามชั่วโมง อ่า ที่ฟาร์มจระเข้ <laughs> ถ้าไม่ครบ สามชั่วโมงก็ไม่ให้ขึ้นด้วย เออ นะ ล้อเล่น ล้อเล่น บัตรอาบน้ำที่วังตะไคร้นะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย อันไหนดูดิ ดูดิ อ๋อ มีใส่แผ่นซีดี รถปีสิบห้านี่เนาะ โอ้โห โช้คแม่งร่วงอย่างซ้ำ ไอ้เหี้ย เอาเก๊ะ เอาเก๊ะ อ๋อ งง อื้อหือ โช้คเก๊ะหายไปไหนวะ สงสัยตอนถอดมันไม่ได้ใส่กลับนะครับ โอ้โห เบาะแม่งโคตรตึงอะคันเนี้ย เหี้ย ไม่มีรอย ไม่มีอะไรเลยวะ สุดยอดอะนะ สมมุติเพื่อนมาด้วย สาวมาด้วยฮะ อีกคนนึงนอนหลับนะ นอนคว่ำพาดตรงนี้ไป <laughs> นะครับ ไอ้ตรงอันกลางเนี้ย มันไม่ใช่ช่องแอร์ มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับเบาะข้อมูลเนี้ย เป็นวัดรอบเบาะข้อมูล อ่า จะเปลี่ยนก็ใช้วิธีเคาะ ตึ๊บ ตึ๊บ อย่างเงี้ย อ่า แต่ผมไม่ทำ ไม่สตาร์ทรถ สวยนะเว้ย เดี๋ยวก่อน มัน มันไม่มีที่วางแก้วให้จริงๆวะ ฝั่งคนนั่งเนี่ย อืม เนาะ เป็น เป็นราคาที่คุณต้องจ่ายถ้าคุณอยากจะนั่ง Ferrari นะครับ ก็คืออด อดแดกน้ำไป หรือไม่ก็ต้องถือไว้ เพราะมันมีที่วางแก้วอันเดียว ทำให้อีกหน่อยก็ไม่ได้นะ ไม่เข้าใจว่ะ เคือง เคือง นะ แล้วแฟนผมนี่แบบชอบถือน้ำขึ้นบนรถเหลือเกิน อืม เออ แล้วเมื่อคืนแฟนผมเอารถไปใช้ เอาไปเฉี่ยวครับ เอาไปเฉี่ยวเนี่ย เออ บ้านผมก็ตกลงกันไว้ครับ เราจะไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ผมจะเตรียมชุดเมดญี่ปุ่นให้แฟนใส่ <laughs> เป็นค่าปรับเราตกลงกันไว้แล้วนะ เห็นไหม เราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะ ขอดูฝาหน้าด้วย มันใช้วิธีกดเปิดหรือดึงวะ เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ จริงเหรอฝาฝาหน้ามันเป็นดึงเหรอกูไม่อยากเชื่อ เปิดฝาหน้าเปิดหน่อยกูลืมแล้ว เดี๋ยวก่อน มันอยู่ข้างบนว่า อันนี้ยกรถ ไหนดูดิกุญแจรีโมทเปิดได้ปะ มันเปิดท้าย พลาสติกมันแบบนั่นไปหน่อยนะ แต่โดยรวมมันสวยนะ เออ ขับง่ายกว่าขับป๊อตอันนี้บอกเลย อืม สีมันขึ้นกล้องครับ ไหนวะ อืม ใช่ใช่อันนี้ดูใหม่กว่าแคลิฟอร์เนียเฉยๆอีก อืม นะแล้วฟอนต์แคลิฟอร์เนียนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นฟอนต์ที่เอามาจากป้ายทะเบียนรัฐเขาอะครับ นะสวยสวยดูหลายรอบบอกแล้ว เออเป็นอีกทางเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ย นะครับมันจะเป็นฟอนต์ตัวเดียวกับที่เขาใช้ในป้ายทะเบียน ในแคลิฟอร์เนียนะ โหมดการขับ มียกไหมวะยกหน้ามีไหมวะ อ๋อไม่มีผมไม่ได้เตี้ยอะไรขนาดนั้น อืม รุ่นนี้เอาไปใส่สปริงโหลดก็ได้นะ ก็ขับระวังหน่อยใช้ได้ไม่มีปัญหา ผมบอกเทคนิคง่ายๆเวลา จะดูว่าโหลดแล้วมันจะติดไหมเนี่ย เราวัดจากพื้นนะครับถึงตัวถึงตรงไหนที่มันโดนรถก่อนเนี่ย นะครับเอาสิบสามเขาเรียกว่าอะไร สิบสามเซน ถ้าสิบสามเซนเนี่ยส่วนใหญ่ผ่านหมด ส่องละเอียดส่องละเอียดอันนี้มีแบบ เสียวๆมานิดหน่อย แต่เขา รับสติกเกอร์ไว้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเอาไปแกะออกเลยผมผมลงเคลือบแก้วให้เองเลยก็ได้ เดี๋ยวลงให้ฟรี แต่ออกค่าน้ำยาให้ผมนะ จบจบครับ ใครที่เริ่มประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ก็ให้รางวัลตัวเองซะ นะ อืม save เงินไปสิบล้านได้ ได้นี้ไปขับ นะครับ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมานะ ทิปเด็ก นะครับ ทิปบอย ทิป เด็กโบกรถ นะ เรียกเด็กมานั่งด้วย เสร็จปุ๊บกลับบ้านไป ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในครัว ทำอะไรทอดไข่แดงครับ ตังค์หมด <laughs> อ่า คันนี้เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ด้วยนะ จัด ครับ ฝากไว้ด้วยคันหนึ่งครับ California-T ด้วยนะ T นี่คือเทอร์โบ อืม เฮ้ย ผมว่ามันดูใหม่กว่าตัวแคลิฟอร์เนีย เฉยๆด้วยนะ ข้างนงข้างในมันดูใหม่กว่าเยอะอะ อันนั้นมันดูแบบเชยอะ บอกกันตรงๆเลย ราคาก็ต่างเยอะอยู่ อืม ขับง่าย ขับสบาย นะครับ ข้างหลังก็มีที่ให้กุมารทองรักยมนั่งได้ นะครับ สาวอะ ถ้าสาวก็มานอนพาดได้คนหนึ่งฮะ มาเมาก็นอนพาดไป อ่า สวยๆ อ่ะ จัดไป ต้นมอเตอร์ ของที่นี่ยังไม่เคยขายเลย ขอประเดิมคันนี้ครับ แล้วก็ Merry Christmas ทุกคนครับ ปีใหม่เดินทางกันก็ขับรถปลอดภัยนะครับผม นะ คุณต้องมีสตินะครับ หรือว่าคุณโดดลงตั้งแต่ร้อยหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณนะ เช็คสภาพรถให้ดี มีอะไรฉุกเฉินไม่รู้โทรหาใครทำอะไรไม่ถูกโทรหาผมเลย อืม ช่วยได้ช่วย นะครับ แต่อันนี้มันแบบ มันไม่เนียนอะตรงเนี้ย เอ๊ะ แต่ไม่เป็นไรแก้ได้ ผมเคยเห็นเขาแก้กันได้ อืม รู้รู้ดู YouTube เยอะอะ <laughs> เฮ้ย เหี้ยเหงื่อหยด อ่ะ ไป อืม ไม่รู้นะ ถ้าผมมีเงินสิบล้านนะ อันนี้กับป๊อตเหรอ อันนี้แน่นอน ถ้าเทียบกับ Corvette อะ ก็ต้องอันนี้แน่นอน Corvette แม่งราคาโคตรตก ขายก็ยากยาก นะครับ แล้วก็ไอ้อะไรวะ Aston Martin ไอ้ตัวที่มันเป็น เอส ยู วี อันนั้นก็โห ไม่ใช่รถมันไม่ดีนะ มันแบบมันหาเนื้อคู่ยากไปหน่อย แต่ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวเจอเนื้อคู่แน่ ชอบว่ะคันเนี้ย สภาพเบาะมัน โหย อ่ะ ไปแล้วครับ ฝากด้วยครับ นะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ